สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับผม เสียงที่ท่านได้ยินมาจากคลิปห้องอาร์ตนิเคอิขั้นเทพครับหรืออีกในนึงอาร์ตโหดสัตว์รัสเซียนะครับ ถ้าท่านใดไม่ทราบฉายานี้มาจากไหนรบกวนไปดูคลิปย้อนหลังรัสเซีย 2 วันล่าสุดนะครับผม โอเคครับ แนวทางจีนบ่ายนะครับผม ก่อนอื่นมีพี่ท่านนึงแตกจีนบ่ายนะครับพี่เขาได้5885เขาชอบ102ผม ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม ถ้าท่านใดเล่น28เมื่อเช้าล่างแตกนะครับผมเด่นผมมา28เลยมา28บน อย่างที่ผมแนะนำใครแนะนำท่านทั้งหลายที่เข้ามาชมคลิปไว้ถ้าท่านเอาเด่นผมไปวิ่งบนก็จะเด้งสรุปแล้วเด้ง2เด้งนะครับผมโอเคครับมาฟังแนวทางจีนบ่ายนะครับผม จีนบ่ายจากการดูสถิติรันมาแล้วจีนบ่ายแล้วสักครู่ครับจบแป๊บนะครับ จีนบ่ายโอเคจีนบ่ายได้26นะครับจีนบ่ายได้เด่น26นะครับ โอเคครับผมฟัน6นะครับ ฟัน6เจาะ06 26 36 56 86ครับ หลักร้อยใส่ตัวรองนะครับก็คือ2นะครับหลักร้อยใส่2เข้าไป จีนบ่ายผมจะแนะนำอีกหน่อยแนะนำอีกทริคนึงนะครับอีกแนะนำอีกเคสนึงจีนบ่ายหุ้นอยู่เพดานบวกนะครับอยู่ตารางบวก ซึ่งตารางบวกหุ้นท้ายบนล่างจะตัวเดียวกันนะครับผม ถ้าอย่างกรณีผมวาง6และมาท้าย6จะเด้งบนล่าง แนะนำสำหรับคนเล่นจีนบ่ายให้รูดนะครับผมให้รูดไว้เพราะว่าถ้ารูดจะมา2เด้งเลยครับ นะครับ แต่ถ้าท่านใดไม่ชอบ หรือรวยจีนเช้าไปแล้ว ดูแนวทางไหมครับไม่จำเป็นต้องเล่นทุกหุ้นทุกหวยที่ผมวางนะครับผม แต่ถ้าอยากรวยหรือยังไงก็เอากำไรจากจีนเช้ามาแทงจีนบ่ายนะครับผม ขอให้รวยนะครับขอให้รวยจีนบ่ายนะครับขอให้รวยจีนบ่ายขอให้เด้งบนล่างจีนบ่ายนะครับสำหรับขารูดขาวิ่งนะครับขาเจาะก็ขอให้รวยเด้งบนล่างเหมือนกันนะครับผมขอให้แตกจีนบ่ายขอให้แตกอีกรอบนึงนะครับ ขอบคุณมากครับจากช่องอาร์ตนิเคอิขั้นเทพนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแนวทางการวางเลขรอบโลกนะครับ รบกวนกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆจากแนวทางจากช่องผมครับขอบคุณมากครับรวยๆครับ